สวัสดีครับ
อืมสวัสดี
วันนี้นะฮะ เราได้ของใหม่มาเนาะ มันจะเป็นรูปฟิล์มนะที่ Fortune ถ่าย member
รูป special ที่แถมมาจาก
แถมมากับ
เทียน
เทียน เป็นเซตเทียนแถม เดี๋ยวเราไปขายเนาะ
เออ
<laughs> ช่วงที่ขัดสน แต่ถ้าได้เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าได้คนอื่นเก็บ ถ้าได้คันนิ้งตากล้องนะฮะ ถ้าได้ ชิตาช่างดีมเนาะ โอเค ดูดิว่าใครจะได้ไปนะครับผม
เหมือน
เราส่งไปตั้งแต่เราสั่งไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ก่อนโควิดมา
รอบไหน
โควิดรอบไหน
รอบสองมั้งใช่ไหม
<laughs>
เออก่อนรอบสอง
แล้วตอนแรกเราให้ช่างวะเป็นคนไปสั่งนะฮะ
ใช่
ไปจองเลย
ที่งานที่เซนเฟส
แล้วเหมือนจะเป็นแอ
เอ้ยไม่ใช่เซนเฟสโรบินสันแล้วก็
คพิเศษด้วยป่ะ เป็นแอคพิเศษป่ะ อะไรสักอย่างอะถ้าจองในงานอะอ๋อ
นี่แหละ
คือถ้าไม่ได้จองในงานเราจะไม่ได้รูปฟิล์ม
ก็ไม่ได้ก็จะไปได้แค่รูปเปิดรุ่น ธรรมดา
หักเฉย อ่ะ มา กล่องดีมากโอ้
พร้อมที่จะงอตลอดเวลานะครับผม
โอเคนะฮะเขาไม่ดามอะไรมาให้เลยวะ Official
ธรรมดา ทำไมต้องดาม
เออ
ปกติต้องดามประกบฟิวเจอร์บอร์ดนะเวลาส่งรูปอะ
จะใส่ในกล่องดามทำไม
เอ้า
ไม่ได้ใส่ซอง
ป้องกัน 2ชั้นไงเผื่อกล่องเกิดงอขึ้นมายุ่งนะ
โอ้โห
ไม่ได้นะ
ถ้าเวลาส่งขนาดถ้า
เอาจริง
ขนส่งจะเป็นอย่างนั้น
เอาจริงไง
ๆ จริงจริงนี่ <coughs> แล้วพอได้มานะฮะ เราก็ต้องมีพวกของพวกนี้นะ ในการใส่นะครับผม ซึ่งน้ำก็ได้เข้าไปแล้วนะครับ เละ น้ำแอร์หยดลงมานะ รูปเสียบเลย
ธรรมดา
อ่ะ ไม่เป็นไร นี่ ของดีนะฮะ
สปอนเซอร์ต้องเข้า
มา เดี๋ยวเราจะเปิดกันแล้วนะครับผม
ก็เปิดสิครับ
มาลิ อ่านดิ
special ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ special อะไรวะ Scented Candy
Scented Candle
กันเดิม
มึงอม ลูกอมเหรอ มา
Photo by Fortune CGM
โอเค
ไม่ต้องห่วงครับ ผมโง่ภาษาอังกฤษนะผมไม่ได้เป็น sandbox แน่นอน
Sandbox เฮ้ย เอา นี่แหละฮะ การแพ็คของ Official นะฮะ ทำให้เราแกะแล้วมันก็ยับงออย่างเงี้ยนะครับผม ไม่เป็นไร นะฮะ เราเข้าใจคุณภาพดี โอเค เอ้าเขาเขียนว่า
มา
พิก CGM มาริคานเซตอะไรไม่รู้เนี่ย
เออ ตามมันนะ
มันจะออกมาด้านนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างว่าจะเป็นคนบอกเรานะว่าคือใคร
ดึงเฉพาะกระดาษออกก็เลย
ใช่แล้ว
มาแล้วเนี่ย
อ่ะ เห็นแค่ตรงนี้ก่อนนะครับผม
กูว่าฟอร์จูนว่ะ
ไม่ใช่ฟอร์จูนยืนตรงกลาง
อ๋อเออใช่เป็นบันไดไม้
ฮะ
ฟอร์จูนเป็นบันไดไม้
เฮ้ยทำไมอันนี้มันมีครึ่งตัวแล้วไงวะเนี่ย
เอ๊ะ
เออว่ะ
ทำไมเอียงแปลก
เออเนี่ยวะถ่ายหลุดเฟรมอ๋อน้องทำท่านี้
อ๋อน้อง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 พุ่งมาจากซ้ายไปขวา
น้องทำท่านี้ น้องทำท่าพุ่ง แต่ท่าอย่างนี้น่าจะเป็นปิงนะว่า
ไม่รู้ว่ะ
ๆจำไม่ได้
กูก็จำไม่ได้
ให้เดาจากการลักษณะการโพสท่าของแต่ละคน
เหมือนจะมีคนหนึ่งลาตินหรือใครสักคนก็พุ่งอย่างนี้เหมือนกัน
เอาล่ะ
เออ
แต่ดูชุดเป็นชุดใครเนี่ย
มันก็เหมือนกันนะชุดเซม
ชุดเซม
ชุดเซมต้องไปดูว่า
แขนยาวไม่ใช่คานิ้งแน่นอน
มันใส่ชุดใคร ชุดไม่ชุด center เขาจะไม่ให้ใครใส่อยู่แล้วไง
อืม
ก็เฉพาะ center ใส่
ก็ใช่ไงก็ไม่ใช่คันนิ้งไงตรงเนี้ย
อืม แต่ก็ไม่ใช่แชมพูแน่ๆ
ไม่รู้
<laughs>
เอ้
ผมยาวซะด้วย
เฮ้ยผมมาแล้วผมยาว
ออมเปล่าออมเปล่า ออมเปล่า
ออมเหรอ
ผมมีสีป่ะล่ะ
โอ้
ประกายสี
นี่ไงเขาบอกชื่อมาแล้วเนี่ย not for sale ชื่อ not for sale นะครับ อ่ะ ดูแค่นี้ก่อน เปิดอะไรแม่งจบ
เออ
พร้อมนะฮะ เห็นป่ะ
มันเห็นอยู่แล้วดิ
หนึ่งสองสาม นี่หน้า
อืม
โอเค คุณคิดยังไม่ออกกันดิ <laughs> คุณคิดชื่อไม่ออกกันดิ <laughs> อ่ะสรุปนะฮะใบนี้ผมจะเก็บไว้เองนะครับผม
ตามนั้น
โอเคเห็นจากในนี้
มา โอเค
กับดูข้างในแล้วก็ อ่ะผู้สันทัดกล้องฟิล์มนะฮะ
โอ้
ถ้าฟิล์ม
เดี๋ยวต้องถามหลังบ้านก่อนว่าเขามี feedback อะไรบ้างนะ
กล้องอะไร
ไม่ ไม่เอา feedback ก่อน
อ๋อ feedback นะครับ
เออเขามี feedback อะไรบ้างนะ
feedback จากรูปฟิล์มเนี่ย
ไม่เขาไอ้ที่คุณ ที่ช่วงก่อนเขามี feedback กันมีอะไรบ้างนะขอรายละเอียดหน่อย
รูปไม่ชัด
หลักๆคือรูปไม่ชัดยัง
รูปไม่ชัดกับแบบรูปน้อยมีน้อยอะไรประมาณนั้น
รูปมีน้อยงี้ป่ะ
อ๋อ
ถ้าขนาดต้องเพ่งขนาดนี้ผมว่าไม่มีผล ก็น่าจะรับได้
เอา ไม่คือมันเป็นอย่างนี้เว้ย ฟิล์มแบบมันไม่มี noise แต่แถวบ้านเรียกว่า grain เออ
Grain โอ้ยมันต้องมีอยู่แล้ว grain อ่ะ
คือมันต้องเข้าใจเว้ยมันต้องแยกแยะระหว่าง noise กับ grain
เฮ้ยกระดาษนี่ดีนะเนี่ย
อืม
น่าเก็บ
เออเดี๋ยวกูเก็บอันนั้นนะอันนี้มึงเอาไป
<laughs> เก็บ
เพื่อ
เอ้ยเอาไว้ดังนั้นอะ ถ้าดูตามหลักแล้วเนี่ย
พี่คะ เชิญที่ขายแถวหน้า1 ล้านก่อนได้เลยนะคะ
ครับ
อ่ะต่อ
เออคือดูตามหลักแล้วเนี่ยมันก็ตอบยากอะนะเพราะว่ามันเป็นกล้องฟิล์มคือกล้องฟิล์ม character หลักๆส่วนใหญ่อะ มันจะมาจากฟิล์ม
ครับ
เลนส์เลนส์ก็อาจจะมีบ้างเลนส์เนี่ยมันจะมีบ้างแค่ single coat กับ multi-coat แค่นั้นเอง
อืม
multi-coat ก็จะได้เปรียบหน่อยเรื่องความคมชัดเรื่อง flare อาจจะน้อยกว่า single coat แค่นั้นเอง
แต่เสียดายเนาะเขาน่าจะใช้เลนส์ที่มัน
ละลายอ๋อคุณกำลังจะบอกว่าละลายฉากหลังได้ดี
F กว้างหน่อยเนาะ เออ F กว้างหน่อย
ใช่อันนี้ก็ดูแต่ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าการที่คุณจะละลายฉากหลังเยอะความเสี่ยงที่จะโฟกัสไม่เข้าก็สูง
Parallax ใช่ไหม
ไม่มันไม่ใช่นะมันมีหลายอย่างบางทีเป็นกล้อง
อ่า
DSLR คือกล้อง SLR เนี่ย
ฟอร์จูนใช้กล้องอะไรนะ
ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็น กล้อง compact film
อืม
แต่ผมก็ไม่กล้าฟันธงไงเพราะว่า character มันไม่ชัดเหมือนกล้องดิจิตอลนะ
เนี่ยผมดูใช้ใกล้ๆหน่อย
อืม
ความจริงมันก็คมดีนะก็ใช้ได้แหละ เกณฑ์มันก็ต้องมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
มัน เอาจริงๆระดับ4x6มันแทบไม่มีผลนะ
อืม
ถ้าพูดคุยกันแบบตรงๆอะนะ เออแบบ4x6ไม่ค่อยมีผลมันดูยาก แต่ถ้าคุณ print scale ใหญ่กว่านี้อาจจะเห็นชัดถูก
เห็นชัดเห็นชัด
แต่ฟิล์มผมก็ตอบยากแหละ
ใช้ฟิล์มอะไร
เอาจริงๆนะตอบยาก
คุณรู้ไหม
S 1200
มี
นี่
ใช่เหรอ
ใช่
<laughs> ColorPlus นี่ยี่ห้ออะไร
โปรดัก
โปรดัก ColorPlus
คือตอนเนี้ยมันมีฟิล์มไม่กี่ตัวหรอกที่แบบ
เราเคยเอาไปถ่ายกันปะ
เคยไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
เอาจริงๆนะคือฟิล์ม ISO 200แหละแต่มันเดาได้ยากว่า มันจะมีข้อ ใกล้เคียงกัน Color Plus 200 กับ Kodak Go 200
อื
จริงๆมันเป็นฟิล์มที่เกรดใกล้กันเลย
ม โกนี่เราเอาไปถ่ายยัง
อย่าง
เอ้ยล่าสุดอะไรวะอันต r แม็กใช่ไหมที่เราถ่าย
Ultramax คือ grain ระดับเนี้ยมันอยู่ในช่วง200อยู่แล้วล่ะ
อืม
และยิ่งมาบน4x6เนี่ยมันดูยากมันเล็ก อืม นั่นแหละก็ น่าจะประมาณนี้แต่ไม่น่าใช่ C 200เพราะฟูจิ screen tone ไม่ใช่อย่างนี้
ปัญหาไม่ได้มีอะไรมากก็ถือว่าน้อง ใช้ได้
ก็ใช้ได้แหละ
ถ่ายกล้องฟิล์มระดับนี้มาเนาะ เออ
ก็50 1.2ถ่ายว่า
ไม่น่าใช่1.2แน่นอน แต่เอาจริงๆถ้าให้เดาอ่ะน่าจะเป็นกล้อง compact เพราะว่า ดูจาก bokeh แล้วเนี่ย chromatic แม่ง
ดูจาก depth
ไหนขอดูหน่อยครับ
ดู depth เอา
ดู depth ดู chromatic ก็ได้
อืม
เพราะว่าคุณดู bokeh ดิมุมบนมันจะออกนกบินมา
อืม
แล้วทำไมถามว่าทำไมคุณถึงคิดว่าเป็น compact เพราะ compact ส่วนใหญ่ชิ้นเลนส์มักจะเป็นพลาสติก ไม่ใช่ชิ้นแก้ว optic แต่โดยรวมมันก็ถ้าถามผมก็ไม่ได้มีปัญหานะเรื่องเคลนอะไรอย่างนี้เพราะว่าคุณก็ต้องเข้าใจแหละฟิล์มก็คือฟิล์ม
จะถือว่าเป็นของที่ระลึก เพราะว่าก็ไม่มีใครได้มาทุกคน เราต้องสั่งในงานเท่านั้นถึงจะได้
ใช่
แล้วเราจะไปขายป่ะ ขายเท่าไหร่วะ
อันนั้นแล้วแต่คุณละ
<laughs> โอเคเก็บแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการย้ายนะครับ เข้ามาอยู่ในนี้ ให้เป็นแข็งเนาะ
ใช่
โอเค อยากฝากอะไร ฝากอะไรถึง Official ไหมฮะ
จะฝากอะไรอ่ะ ไม่รู้จะฝากอะไร
<laughs> เรื่องชาไง
อ๋อยังไม่ส่งยังไม่ได้เหรอ
<laughs> ยังไม่ได้ ยังไม่ขึ้นอะไรสักอย่างเลย
ก็รอต่อไป ประมาณนั้น
เดี๋ยวเราจะ เฮ้ย เราตกลงเราเพลงอะไรนะ
ยังไม่รู้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น
Only Today ป่ะ แต่ผมได้ฟังบ้านแห่งหัวใจผมว่าเพราะดีนะ บ้านของหัวใจหรือว่าบ้านแห่งหัวใจนะ
ชิบหายแล้ว
ชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรก็ไม่รู้นะ เพิ่งได้ฟังมาผมว่า เออ สุดมาลิยังไงก็โอเคกว่าอัลบั้มดีอะ เว้ย กว่าซิงเกิลดีอะอยู่นะ
โอเคผมว่าสมควรแก่เวลาแล้วล่ะ
นะฮะ ตอนนี้ร้านก็จะปิดแล้ว
โอเคไปทุกคนบ๊ายบาย
ไป